โอ้ โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว honkaistarrail ชาว hoyoverse ทุกคนนะครับ ผม Saki นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิป สุ่มกาชาตู้ cyrene หรือ คิเรนี่นะฮะ ซึ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เลย นี่นะครับ เนี่ย นี่ขออภัยเนาะ อาจจะโหลดช้านิดนึง นะครับ คิเรเน่นะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับ อ่า รีรันของไฮยาซิน แล้วก็แคทอลิสนะครับ แล้วก็ ทริปบี้นะครับ และแน่นอนว่ามาพร้อมกับ light cone ประจำตัวของ ไซ ไซรีนด้วย แล้วตัวนั้นก็มาพร้อมกันสามนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเลลังเลอยู่ว่า เอาของใครดีเนี่ยลองนี่ อ่ะ ผมก็มีอยู่ตอนนี้ สองร้อยยี่สิบโลนะฮะ โดยประมาณนะครับ อยู่ สี่สิบ วันเลยเหรอ อยู่ยาวไปนะเนี่ย นะก็มีทั้งหมดตอนนี้ก็มี สองร้อยยี่สิบ โลนะฮะ แล้วก็ประวัติ การเปิดนะฮะ ผมดูก่อนเนาะประวัติการเปิด อุ้ย ไม่ใช่ ประวัติการเปิดนะครับ ล่าสุดที่ได้รู้สึกจะเป็น มีนาเอเวอร์ไนท์ แล้วก็มีโลสะสมอยู่ หนึ่งโลนะฮะ เนี่ย มีนาเอเวอร์ไนท์นะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ดูก่อน ถ้าผมหลุด ไซรีน ผมก็ไม่เปิดต่อนะ เพราะเดี๋ยวตู้หน้าก็จะเป็น ดาเลียนะฮะ เดอะดาเลีย ซึ่งผม ซึ่งน่าจะไปเล่นกับทีมเบรกของน้องไฟไฟได้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า อันนั้นผมเล็งแน่นอนผมเปิด ชัวร์ นี่ แต่ถ้าอันนี้หลุดก็ตามนั้นนะฮะ มาดูต่อเลย ขาย ขายจัดจัด ขายโคตร อี หก อี หก พี่ผมไม่แน่ใจว่าพี่โม่เขา อี หก ไปยัง ถ้า ถ้าไม่หลุดผมเปิด Lc ต่อ แต่ถ้าหลุดคือจบนะฮะ บอกตรงนี้ก่อนเลย เนื่องจากจังหวะผ่านมาเปิดสี่ตู้ ตู้ที่สี่เนี่ยมักจะหลุด โอเค ขอเลยครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โรที่สิบ ไม่มา สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะฮะ ยี่สิบ ซันเดย์ สามสิบ สามสิบนะฮะ สี่สิบ ยังไม่มา ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด มันล่อกูลึกแน่ๆ และหลุดแน่ๆ รับประกันเลย เจ็ดสิบเอ็ด เปิดทีละโลละ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเจ็ดสอง สอง เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า โอ้โหเจ็ดสิบห้า หลุดแน่ๆ โอ้ยเจ็ดสิบห้าไม่หลุด ไม่หลุดนะฮะ เจ็ดสิบห้าไม่หลุด โอเคเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าไม่หลุดนะฮะ โรที่เจ็ดสิบห้าโอเค อ่ะผมเปิด Lc ต่อ อืมผมเปิด Lc ต่อนะ Lc ขอดูก่อน เจ็ดสิบห้าอ่ะมีสามโล เปิดค้างไว้สาม เหลือเท่าไหร่วะ ร้อยสี่สิบหก โอเค ร้อยสี่สิบหกไป สิบสาม อ่ะสิบสามนะฮะ เฮ้ย สิบโล โลมาครับแต่จะหลุดไหมเป็นอีกเรื่องนะฮะ สิบโลแรกครับไม่หลุดแล้วฮะไม่หลุดเลยสิบโลแรก มีทุนไปเปิดดาเลียแล้วครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคนะฮะ โอเคนะครับก็ ผลประกอบการก็ตามตามนี้นะฮะ ก็อ่า Lc สิบโรได้ แล้วก็ตัวละครน่ะทั้งหมด เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ยังเหลือไปเปิดดาเลียแน่ๆ โอเคนะครับ จริงก็อยากเปิดเซเบอร์ อี สอง นะฮะ ขออภัยฮะ ใส่ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลัง เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สรุปอีกครั้งนะครับ ตัว cyrene ทั้งหมดได้ เจ็ดสิบห้า โรนะฮะ แล้วก็ Lc ประจำตัวได้ สิบ โรแรกออกโรที่หนึ่งเลยนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ที่ตู้ The Dahlia นะครับผม หรือเจ๊คอนสแตนต์นะฮะ ทรงเจ๊อย่างนี้ผมไม่เปิดไม่ได้จริงๆผมก็ชอบทรงเจ๊นะ แต่อันนี้ขอยกเว้นเลยจริงๆผมก็ทรงเจ๊ผมก็ไม่ค่อยเฉยๆนิดนึงนะ แต่ตัวนี้ขอเปิดเถอะเพราะว่าอัปเกรดทีมไฟไฟนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมกับคลิปเปิดกาชาตู้เจ๊ดาเลียนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันนะฮะ